สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดแฉ ดาบตำรวจเรียกเก็บเงิน ญาติผู้บำบัดแฉ นายดาบตำรวจเรียกเก็บเงินเหยื่อค่ายบำบัดโหด 65,000 บาท ญาติผู้บำบัดแฉลากไส้นายดาบตำรวจกรณีนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาพร้อมกับทนายความได้เข้าช่วยเหลือ ผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดท่าพุราชบำรุงตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับการเรียกรับผลประโยชน์กักขังทรมาน ซึ่งอาจเป็นพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ โดยเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมานายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความพร้อมกับครอบครัวผู้เสียหาย จำนวนหนึ่งเดินทางเข้าพบกับร้อยตำรวจเอกจักรพัฒน์กลิ่นอ่อน รองสารวัตรสอบสวนกก.5 บกป.เพื่อนำหลักฐานเป็นเอกสาร สลิปการโอนเงินค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สงเคราะห์บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพรุ ราชบำรุง มามอบเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวน ทนายไพศาลกล่าวว่า ได้นำพยานซึ่งเป็นแม่ของผู้ที่เคยเข้ารับการบำบัด ในศูนย์ดังกล่าวมาให้ปากคำพร้อมนำเอกสารสลิปการโอนเงินของครอบครัวผู้เสียหายที่โอนให้กับทาง ศูนย์ดังกล่าว และเจ้าหน้าที่บางนาย มามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการโอนเงินจริงไม่ใช่การกล่าวหาหรือกลั่นแกล้ง การออกมาในวันนี้เพื่อต้องการปกป้องหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาทั้งที่พวกเราทำเพื่อประชาชนและช่วยสังคม โดยญาติของผู้บำบัดเปิดเผยว่าตนเอง เคยส่งลูกชายเข้าบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด และเคยโอนเงินให้กับนายดาบตำรวจซึ่งมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินที่ระบุชื่อ บัญชีผู้รับชัดเจน รวมทั้งหมด 65,000 บาท โดยอ้างว่าเป็นเงินค่าแรกเข้า และค่าดำเนินการต่างๆ ตนเองโอนไป2ครั้งและยืนยันว่า การที่ออกมาให้ข้อมูลครั้งนี้ก็เพราะต้องการปกป้องหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ถูกตำรวจแจ้งความกลับ หลังออกมาแฉค่ายบำบัดโหดแห่งนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หุหุ แม่สาเตรียมเงิน 200,000 ไว้วางศาลได้เลยค่ะ คลิปนี้ขึ้นสู่ศาลเมื่อไหร่ การเรียกเงินค่าสินไหมชดเชยของแม่สา จะเป็นการเรียกเพื่อกลั่นแกล้ง เกินจริง เรียกไม่สุจริตใจทันที เพราะ ไอหัวหน้าทีมของแม่สานั่นแหละ มันลั่นโป้ง ปากพร่อย อาฆาตจำเลยเอาไว้ ทั้งมีความบาดหมางกับจำเลยมาก่อน ในคดีหมิ่นประมาท และหลายๆคลิป ที่ด่าทอจำเลยที่สอง และยังมี คำมาดร้ายทำนองให้ไม่มีฝาบ้านแบบนี้เข้าล็อก แม่สาต้องขอบคุณพี่เถยนะคะ ที่ปากพร่อย จนแม่สาต้องขยันขายผ้า หาเงินมาวางศาลฮ่า ลบไม่ทันแล้วนะเถย กรูดูดคลิปแล้ว แคปปกคลิป แล้วด้วยฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าความแค้นส่วนตัวล้วนๆ ถัดมานะครับบอกว่า จัดไปป้า เขาเก่งเกินคนปกติ เหมือนคนสติแตก ถัดมานะครับบอกว่าเก่งจริงพ่อคุณ จะทำการยึดทรัพย์เขาให้หมด ถัดมานะครับบอกว่าเถย คงไม่เคยมีฝาบ้านแบบเขา ถัดมานะครับบอกว่า จัดไปเลยค่ะป้า อยากรู้ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าศาลให้วางแล้วไม่วาง ก็ชวดนะคะ หรือวางแล้วยกฟ้อง ก็ชวดเหมือนกัน เอาละสิ ไอ้คนยุ ให้เรียกหนักๆ มาช่วยหาเงินมาวางใหม่นะ ถัดมานะครับบอกว่า จัดเต็มค่ะ ปากปากปากเถยเถยเถยถัดมานะครับบอกว่า เถยนี่เก่งจริงๆ อย่างนี้น่ะ สาคงคิดหนักแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า เขาคิดว่าเขาเป็นหัวหน้าตาลิบันเหรอ ถัดมานะครับบอกว่า อีฉันหวังดีกับแม่สานะคะ แม่สาพ่ออนามัยใช้สิทธิ์เรียกค่าสินไหมได้ แต่ต้องมองดูด้วยว่าเหมาะสมไหม อย่าฟังแต่คำยุพวกเขา รู้อยู่ว่า มันมีวรรคที่ว่าศาลสามารถใช้ดุลยพินิจสั่งให้จ่ายค่าวางศาลได้ หากเห็นว่าเรียกเพื่อกลั่นแกล้ง ไม่สุจริต พวกที่ยุแม่สาเขาไม่ได้บอกตรงนี้หรอก คิดดูดีๆ เรียกคนละล้าน อาจจะไม่ได้วางอะไรเลย เพราะตัวเลขเหมาะสมแล้ว แต่นี่น่ะ เรียกคนละ5 ล้าน 2 แสน แล้วหัวหน้าทีมทนายลั่นโป้งแบบนี้ มีโอกาสสูงจะโดนเรียกเก็บค่าวางสารเต็มอัตรานะคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่รู้นะ ผมอยู่เคียงข้างหมอปลาแน่นอน ไม่ว่าใครจะมองอย่างไร ผมก็ส่งเสริมและปกป้อง คนดีคนกล้า #save หมอปลา เราไม่ส่งเสริมและปกป้องคนดี คนเก่ง คนกล้า และคนที่อ่อนแอ ถูกรังแก เราจะปกป้องส่งเสริมใคร จะส่งเสริมคนจันไร ให้คอยข่มเหง รังแกคนอื่นต่อไป อย่างนั้นหรือ ยิ่งถ้าเป็นนักกฎหมาย เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ยิ่งต้องใช้ความรู้ ความกล้า ช่วยคนที่ควรต้องช่วย สมกับที่เราศรัทธาในวิชาชีพของเรา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ผมงงที่ตำรวจแทนที่จะชี้แจง แต่กลับแจ้งความเอาผิดนี่แหละ ถัดมานะครับบอกว่า ได้ใจเลยครับ ไม่เสียแรงที่ติดตามท่านนะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ทำไมเราเจอแต่คนไม่ดี มีกฎหมายในมือ เอามาใช้รังแกเรา แถมยังเป็นข้าราชการอีก ย้ายมาอยู่ใกล้เราแท้ๆ ถัดมานะครับบอกว่า ภาพหลักฐานว่าอยู่ข้างหมอปลาชัด รับฟังเป็นยุติ ผมชื่นชมหมอปลาทั้งในประเด็นข้อกฎหมายและข้อธรรม ในสิ่งลี้ลับ ก็เชื่อว่ามีญาณอย่างหนึ่ง ที่สั่งสมมาในอดีตชาติ ที่ติดตัวมาในชาตินี้ และพอจะรับรู้สัมผัสได้ แต่ดูแล้วยังสัมผัสสื่อสารได้ไม่ชัด ผิดผิดถูกถูกอยู่บ้าง ถัดมานะครับบอกว่า ทนายสุดยอดมากเลยครับ ถัดมานะครับบอกว่าคนมากกว่าครึ่งประเทศรักหมอปลาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอาใจช่วยครับท่าน ในเมื่อผู้บังคับใช้กฎหมาย ใช้กฎหมายแบบไม่ระมัดระวัง ดาบนั้นควรสนองครับท่าน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เป็นกำลังใจให้หมอปลานะคะ แต่ขอติงเดชาหน่อยหนึ่ง แค้นเคืองอะไรหมอปลาหรือ ถึงทำแบบนั้น ทั้งเดชาทั้งอัจฉริยะพากันไลฟ์ ให้ร้ายหมอปลากับภรรยา ดูหมิ่นทนายไพศาล พอใจแล้วใช่ไหม เดชาอัจฉริยะทำน้ำตาลูกผู้ชายไหลต่อหน้าคนทั้งประเทศ เขาช่วยคน แต่คุณฉวยโอกาส ยุแยงให้เขาเดือดร้อน รักหวังดีกันทำไมไม่โทรหาหมอปลาติงให้ระวัง เรื่องคำรู้ว่าเขาจะโดนฟ้อง ดันตั้งโพสต์ประจานแทนที่จะเตือนกัน แบบนี้น่ะ เรียกหวังดี แต่ก่อนน่ะ ตอนอยากทำคดีชัยพล ทำไมโทรไปหาเขาได้ ตอนอยากเคลียร์คดีให้อัจฉริยะ ทำไมโทรหาได้ เดชาคิดดูดีๆ ตัวเองนอกจากนั่งวิจารณ์ปาก จุดๆๆ ทำอะไรให้สังคมบ้าง ทำแบบนี้ ทำไมเดชาถามจริงๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสงสารหมอปลาจังเลยค่ะ ยากนะที่จะเห็นน้ำตาเขาน่ะ สงสารหมอปลาแต่เอาใจช่วยตำรวจสู้ๆนะ ถัดมานะครับบอกว่าทำดีทำไปสาธุ แต่ทำไมปา ไปด่าพระด้วย ส่วน ไอ้จุดๆๆน่ะ โหนช่างมันถัดมานะครับบอกว่าทำความดีขอชื่นชม ส่วนทนายปากมอมน่ะอย่าไปใส่ใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าจริงๆน้ำตาที่ไหลมันไม่น่าเกี่ยวกับ โดนคดี แต่โดนคนแบบเดชาแทงข้างหลังนี่แหละ เจ็บใจสุด โทรหาตำรวจเสี่ยมอะไรหรือ ทำไมต้องรีบโทร หรือเห็นเป็นจังหวะจะเล่นงานได้ ผูกใจเจ็บมาตั้งแต่คราวคดีชัยพลหรือไม่ ถัดมานะครับบอกว่า ลึกๆ เถยน่ะคงแค้นหมอปลาที่พาลุงพลไปหาทนายตั้มฟ้องเรื่องหมิ่นประมาท ถัดมานะครับบอกว่าส่วนตัวแล้วน่ะ ผมไม่ชอบ หมอปลาแต่เรื่องนี้น่าเห็นใจแกนะ สงสารทนายด้วย ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าให้กำลังใจละกัน